ท่านถามว่าเราจับแล้วทำไมจับได้เยอะอีก เพราะปลามันมีเยอะปลาในหนองมีเยอะเดี๋ยวเราจับ ต้องดูว่าครั้งสามครั้งสี่ต่อไปมันจะน้อยลงไหมนะครับตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะหมดไปตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเหลือเยอะเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้มงวดเข้มงวดอย่างไรนะครับโรงเรียนสถานบริการสถานศึกษาเปิดให้บริเปิดเรียนแล้วเนี่ย ตำรวจจราจรทุกเช้าหนึ่งต้องไปอำนวยความสะดวก นะครับนอกจากจะอำนวยความสะดวกแล้วตำรวจจราจรต้องดูตรงนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับผิด อาจจะ มาตรการเบาไปหาหนักซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นคนแรกหรือคนสุดท้ายเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็ต้องมีการว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับไม่เชื่อฟังเพราะเขาต้องมาโรงเรียนทุกวันนะครับเราต้องใช้คำว่าว่ากล่าวตักเตือนเพราะเด็กเนี่ยถ้าไม่มีรถ
ทาง
เขาไปไหนไม่ได้เขาเสียการเรียน
ทางตำรวจ ใน
เราอาจจะว่ากล่าวตักเตือนให้เขาไปทำให้ถูกต้อง
ดำรง เปิดโรงเรียนเปิดลงรถ
สวมหมวกรถแต่งซิ่งแต่งซิ่งถ้าเป็นการเปลี่ยนสภาพผิดกฎหมายแต่ถ้าไม่เปลี่ยนสภาพตามที่ได้จดทะเบียนไว้ไม่ผิดกฎหมายก็ไม่เป็นไรเพราะนั้น
ให้ ให้ไปเอามาแล้วก็จัดทำกัน ร่วมมือกัน เรามาที่หนึ่ง ครับ ที่หน้าปีหน้าที่หน้าไป
อันแรก กับเด็กโดยตรงอันที่สองโรงเรียนครับเพราะนั้นเราจะเข้าไปในสถานศึกษาเพื่อให้สถานศึกษาเนี่ยได้กำชับกำชาตรงนี้ซึ่งก็ฝากท่านผู้กำกับนะผู้ปฏิบัติโดยตรงว่า
ในตำรวจ
อันหนึ่งที่น่าจะได้ผลก็คือการใช้เกณฑ์ในการประเมินผลของนักเรียนความประพฤติตัดคะแนนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับมันช่วยอีกทางหนึ่งทางนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าในระยะต่อไปเนี่ยจะทำให้การ ขับรถผิดกฎหมายรถใช้รถผิดประเภทผิดกฎหมายไม่สวมหมวกอะไรต่างๆเนี่ยเบาบางและถึงขั้นหมดไปนะครับไม่ทราบว่าผมตอบครบทุกประเด็นหรือเปล่าครับ เชิญเชิญเรื่องแค่นี้ผมว่าเรายังขจัดไม่หมดนะครับแต่สิ่งที่มันจะหมดไปหนึ่งเกิดจากการเข้มงวดกวดขันจับกุมของเรานะครับ หมดไปลดลงกับสองผู้ที่เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ตำรวจเอาจริงเอาจังแล้วก็เขาต้องกลับมาให้ความร่วมมือหรือไม่กล้าฝ่าฝืนเขาก็จะลดตัวเองไปทำให้ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นสองส่วนประกอบกันเนี่ยผมเชื่อว่าครั้งสามครั้งสี่ ลดลงแน่นะครับ เพราะครับ
ในส่วนของการให้ความสนับสนุนนี้จะมีความผิดด้วยไหมฮะอย่างเช่นกรณี
อ๋อครับเมื่อกี้ผมลืมตอบคำถามนะครับถ้าเป็นเยาวชนนะครับถ้าผู้ปกครองเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือว่ามีส่วนส่งเสริมสนับสนุนเช่นให้เงินลูกไปแต่งรถไปอะไรหรือแม้แต่ร้านค้าร้านประกอบแปลงรถเหล่านั้นหรือว่ามีความผิดนะครับการฐานยุยงส่งเสริมให้เด็กไปกระทำความผิดก็จะติดตามพรบคุ้มครองเด็กนะครับตรงกับปัจจุบันนะครับเราดำเนินการทั้งสองส่วนประกอบกันอยู่แล้วซึ่งขณะนี้นะครับเฉพาะเยาวชนเนี่ยเด็กเนี่ยเราได้ทำการทำทำทันบนไปแล้วหกรายนะครับเราก็ว่ากล่าวตักเตือนเด็กนะครับจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ดำเนินคดีนะครับเราว่ากล่าวตักเตือนนะครับ
การว่ากล่าวตักเตือนนี้จะมี